สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้อง มาชม มาดู ไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกรครับ โอ้รับจอบ ขุด คลองไส้ไก่หรือว่า ไร่นาส่วนผสมพี่น้อง SANY SY สองร้อย C โอ้ งานเหมางานเหมา งานเหมาจัดให้ครับ นี่เหมาประมาณ ตรงนี้น่าจะ เอ๊ะ ไม่กี่หมื่นพี่น้อง ชั่วโมงบินอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย ชั่วโมงครับ สำหรับคันนี้ เออใส่ปีกสองข้าง เดี๋ยวสักพักก็จะแต่งครับแต่งขอบไปนู่นก็เสร็จ SANY SY สองร้อย C ลูกกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรห้าฟันครับ เดี๋ยวดูผลงานของเขาหน่อย โอ้อากาศร้อนเหมือนเดิมครับที่บุรีรัมย์ กำเนิดเกิดที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามาโตอยู่เมืองไทย <laughs> แล้วก็น่าจะชราภาพอยู่ที่บุรีรัมย์นี่แหละครับ ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆหน่อย โอ้ใส่ฟันแหลมซะด้วยครับ ห้าพันหกร้อย ชั่วโมงก็ถือว่า เนี่ยชั่วโมงเริ่มจะ <laughs> เริ่มจะสูงแล้วครับ มิซูบิชิครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ สี่สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำ ร้อยห้าสิบแปดพลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ก็พูดง่ายๆว่า ถ้าแบบบ้านๆก็พูดว่า เครื่องคอมครับนะ คอมมันเร็ว อ่ะ ตรงนี้ขุดเหมือนคลองไส้ไก่ครับ เออ มีฝุ่นน้องมีฝุ่น ผมใช้ร่มด้วยในร่ม อ๋อ โอ้เจอดินแข็งเลยครับน้ำเม็ดเดียว เดี๋ยวใช้ผ้าปิดจมูกก่อน ฮึบ เอ้ปีก็แต่งเลยครับนะ ขุดอย่างนี้เลย เออ เจอดินแข็งแล้วครับ โซนนี้จะ หน้าดินอยู่ประมาณเม็ดเดียวครับ ที่เหลือก็จะเจอของแข็งเลย อ๋อ ช่วงล่างไบแท็กแปดสิบครับโรลเลอร์เจ็ด carrier สอง กาดข้างละตัว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลบฝุ่นก่อน อ๋อ ตัวเดินคายาบ้าครับปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี เสียงคราง เค สาม วี มีมันมีเหมือนกันครับ อ่า ปีก็ทำเองครับเจาะเอง หลอดไฟ แอล อี ดี นี่ว่าเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงนี่เตือนแล้วนะพี่น้องเตือนแล้วครับ เห็นบอกว่า เจ้าเฟิร์นนัดบอกว่า ถึงจะเตือนแต่ก็ขับได้อีกสามชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่า ประหยัดสำหรับ มิตซูตัวนี้ เออ โอ้ ฝีมือครับฝีมือ ใช้ปีกก็จะเร็ว เออ ทำไมอากาศร้อนเหลือเกินพี่น้อง สี่สิบองศาว่าได้นะ นี่ขนาดหน้าฝนครับ ค่าตัวสามล้านเก้าหมื่นครับรุ่นสองร้อยสี่ ปัจจุบันดูแลโดยแม็กซานี่ครับ สีนี่ออก เอ๊ะจะว่าสีเหลืองคล้ายๆแคทนะสีเขาเนี่ย เออ ย้อนแสงครับ อ๋อ กดลงไป เออ เสียงดังฟืดฟืดเลยครับ ตรงนี้เหมาเห็นเหมาเหมาประมาณห้าหมื่นนะพี่น้องอ่ะ เหมาประมาณห้าหมื่นก็ทำสัก ทำสามวันนะครับ วันละสิบชั่วโมง น่าจะจบอยู่ อ่ะ นี่ครับใส่ปีกก็จะ สวยงาม เร็ว แล้วก็ประหยัดเวลาครับ นี่คลองไส้ไก่อะ ร้อยสี่สิบก็มีนะพี่น้อง ร้อยสี่สิบก็ ซี เจ เจ เค เจ็ด วี Nextjesco ค่าตัวก็อยู่ประมาณ ค่าตัวนี่ร้อยสี่สิบสำหรับ SANY นี่ อ่า สองจุดเจ็ดสี่นะครับ แต่ว่าสองร้อยสี่นี่ อยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่นครับ แล้วก็มีสองศูนย์ห้า เอช นะ บี บี ซี ล่าสุดก็ใหม่ๆก็มีอยู่สามรุ่นนะครับ เออ ว้าฝุ่นไม่ต้อง ลมมันเปลี่ยนทิศ โอ้สิบนาทีก็ได้ไปประมาณ สี่ห้าเมตรครับ เริ่มจากนี้ไป ตรงนี้น่าจะทำนาแล้วก็ น่าจะปล่อยปลาครับ ฮึบฮึบท่านใดอยู่โซนสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ ก็ไปแวะชมได้ที่ศูนย์อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือว่ามือสองก็มีน้องมือสอง มีให้เลือกเหมือนกัน SANY ครับ โอ้ดินสวยครับหน้าดินเม็ดแรกนี่สวยมาก สองร้อยสี่คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ น่าจะ เกือบเกือบสามปีครับนะอายุ เกือบสามปีแล้วครับ โอ้ ดูฝีมือครับฝีมือ ฝีมือโชเฟอร์นัท นี่ครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ คือจริงๆเขาก็ขุดได้ครับไม่ไม่ใช้ปีกก็ขุดได้นะครับแต่ว่า ปีกมันจะเร็ว แล้วก็ เสมอต้นเสมอปลายครับเนี่ย สนใจก็ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้อง รถเล็กๆก็มี นะครับรถเล็กก็มีรถใหญ่ก็มี แล้วแต่ชื่นชอบครับ ถ้างานใหญ่ก็ต้องรถใหญ่เนาะ ถึงจะ อร่อยพี่น้อง จบด้วย SANY SY สองร้อยสี่ นะครับ มิตซูบิชิ เค สาม วี คายาบ้า สามล้านเก้าหมื่นครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ